หนึ่งเริ่ม
สวัสดีค่ะ พวกเราคณะทัวร์ทัวร์ลง
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชนะการเต็มสุข ม2/7เลขที่ 26 ค่ะ หมายเลขแรกนะคะ เราเลือกมาเป็นเทือกเขาแอตลาสค่ะ ที่เที่ยวที่เราเลือกมานะคะ เป็นพระราชวังบาเฮียค่ะ เป็นพระราชวังที่สร้างขึ้นในปลายทศวรรษที่ 19 ค่ะ ที่เมืองมาราเกชค่ะ ประเทศโมร็อกโกค่ะ โดยพระราชวังนี้นะคะ จะเปิดเวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ เมืองมาราเกชตั้งอยู่ประเทศโมร็อกโก เป็นเมืองใหญ่ของประเทศโมร็อกโก มีประชากร 794,620 คนค่ะ โดยที่พักนะคะที่เราเลือกให้ในวันนี้ก็คือแกรนด์โมกันเดอร์มีนาร่าเป็นโรงแรมที่ที่พักค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็ราคาอยู่ประมาณ 4,800 บาทต่อคืนค่ะ ส่วนจุดที่สองนะคะ เราเลือกเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำไนล์ค่ะ โดยเราเลือกเป็นอาบูซิมเบลนะคะ เป็นวิหารค่ะ ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่ทำจากอิฐค่ะ อยู่ที่เมืองอัสวาประเทศอียิปต์ค่ะ โดยเมืองอาบูซิมเบลตั้งอยู่ในอัสวาประเทศอียิปต์ เป็นนครทางใต้ของประเทศอียิปต์ เป็นเมืองหลวงของเขตผู้ว่าการอัสวาค่ะ อาบูซิมเบลสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 3,260 ล้านปีมาแล้ว เอ้ยค่ะ โดยโรงแรมที่เราเลือกในเมืองอัสวานะคะคือพารามิซาไอซ์แลนด์อัสวา ถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณ 1,200 บาทต่อคืนค่ะ เป็นโรงแรมที่มีอาหารอร่อยแล้วก็เป็นโรงแรมที่ติดกับแม่น้ำไนล์ค่ะ จะวิวสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัยการจตุรภัทรวงศ์ม2/7เลขที่ 20 ค่ะ อ่าวกินีนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติก ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกาค่ะ แม่น้ำที่ไหลลงสู่อ่าวได้แก่แม่น้ำไนเจอร์ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของทวีปแอฟริกาค่ะ แม่น้ำโวลตาซึ่งเป็นแม่น้ำที่เกิดขึ้นจากแม่น้ำเรดวอเตอร์และแม่น้ำแบล็กวอเตอร์ทางตอนเหนือนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจได้แก่ มัสยิดใหญ่แห่งโกนากรีค่ะ เป็นมัสยิดที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของสวนพฤกษศาสตร์โกนากรีและอยู่ข้างพยาบาลดอนกาค่ะ เกาะมาดากัสการ์นะคะ เป็นเกาะที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของทวีปแอฟริกา มีช่องแคบโมซัมบิกคั่นระหว่างเกาะกับทวีป ห่างกันเพียง 300 ไมล์ค่ะ เกาะมาดากัสการ์มีพื้นที่ 587,713 ตารางเมตร ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวของเกาะมาดากัสการ์นะคะ ก็คือสวนลีเมอร์ เป็นสวนที่มีลีเมอร์ทั้งหมดในสวนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลภัสรดาเลขาวิวัฒน์กุล เลขที่ 21 ค่ะ หมายเลข 3 ทะเลทรายซาฮารา สถานที่เที่ยวที่เลือกเป็นมหาวิหารอียิปต์โบราณอันประกอบขึ้นจากหินขนาดใหญ่สองก้อนค่ะ มีลักษณะเป็นรูปปั้นองค์ฟาโรห์ทั้งสี่ ส่วนองค์ที่สองจะถล่มลงเนื่องจากแผ่นดินไหว จะตั้งอยู่ทางใต้ของอียิปต์ค่ะ หมายเลข 4 ที่ลุ่มแม่น้ำไนเจอร์ แม่น้ำไนเจอร์เป็นแม่น้ำที่ใหญ่อันดับ 3 ของทวีปแอฟริกาค่ะ อยู่ในส่วนแอฟริกาตะวันตกของประเทศมาลี ไนเจอร์ ไนจีเรีย ต้นน้ำอยู่ประเทศเซียร์ราลีโอนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอธิการเหตุทองม3/7เลขที่ 10 ค่ะ หมายเลขที่เลือกนะคะ จะเป็นหมายเลข 5 ค่ะ คือจะพาไปดูสัตว์ทะเลที่ฮูกาดาค่ะ จะเป็นรูปนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำใสสีฟ้ามีสัตว์ทะเลเยอะ อย่างที่สองจะพาไปดูอุทยานค่ะ จะเป็นรูปนี้เลยนะคะ อุทยาน Ras Mohammed Natural Park ที่นั่นจะมีหินวางซ้อนกันจนเป็นทางเข้าค่ะ หมายเลขที่สองจะเป็นหมายเลข 8 ค่ะ จะพาไปดูอุทยานค่ะ จะเป็นสองรูปนี้เลย พาไปดูอุทยานอารูซาของแทนซาเนียค่ะ ที่ตั้งอยู่ในหุบเขา Great Rift Valley ที่นี่มีความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ค่าเงินก็คือชิลลิงแทนซาเนียค่ะ อาหารประจำชาติคืออาหารอูกาลีทำจากแป้งข้าวโพดสีขาวและน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญวดีมูเจริญเลขที่ 19 ค่ะ หมายเลขที่เลือกมาคือหมายเลข 7 ค่ะ ที่ราบลุ่มแม่น้ำคองโกสูง 1,590 เมตร ความยาว 4,700 กิโลเมตร ความลึกเฉลี่ย 12 เมตรถึง เมตร สูง 219.5 เมตร หากทำการวัดความยาวตั้งแต่ลูอาลาบา ลำน้ำหลักของแม่น้ำคองโก จะทำให้มีความยาวอยู่ที่ 4,370 กิโลเมตร แม่น้ำคองโก แม่น้ำสายหลักสายเดียวในโลกที่ไหลผ่านเส้นศูนย์สูตร แม่น้ำคองโกมีสายหลักในโลกที่ไหลผ่านเส้นศูนย์สูตร หมายเลข 9 เทือกเขาดราเคนเบิร์ก ความสูง 3,482 เมตร ยาว 1,000 กิโลเมตร อยู่ในแอฟริกาใต้และเลโซโท เริ่มต้นแต่ทางใต้ของจังหวัดอีสเทิร์น เมื่อลงจากทิศใต้ไปทิศเหนือ สร้างเขตแดนกับประเทศเลโซโทกับจังหวัดเลโซโทและสร้างเขตแดนระหว่างประเทศเลโซโทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะทุกคนลองพิจารณาว่าการนำเสนอเมื่อกี้ของตัวพวกเราแต่ละคนมีจุดไหนที่คิดว่ายังทำได้ไม่ดี
หาข้อมูล
ยังไงนะ
หาข้อมูล
หาข้อมูลมันไม่ใช่
การแสดง
การนำเสนอ
การนำเสนอการ
หนึ่งเรื่องการพูดแล้วก็วิธีการนำเสนอ อย่าลืมสิครั้งนี้บทบาทคือไกด์ทัวร์นำเที่ยว รูปแบบการนำเสนอหรือการแนะนำด้วยการพูดมันควรเป็นเชิงสนุกสนาน เชิงว่าไปจุดนี้ลูกทัวร์หรือลูกค้าที่จะสนใจซื้อทัวร์นี้จะไปทำอะไรจะได้พบอะไร ไม่ใช่ข้อมูลเชิงวิชาการ เช่นแม่น้ำยาวกี่กิโลเมตรบางทีลูกค้าอาจจะไม่ทันใส่ใจฟังด้วยก็ได้ถูกไหมแล้วก็พวกเรายังติดอ่านมากเกินไปนะครับ มีคนเดียวที่ใช้ใบงานร่วม ทุกคนติดภาพมาแต่ไม่ได้ใช้เลยถูกไหมแล้วก็ถ้าบอกตามตัวคือ คิดว่ายังไม่พร้อมใช่ไหมใบงาน ลองพิจารณาดีเพราะใบงานนี้จะเปรียบเสมือนโบชัวที่ให้ลูกค้าได้ดูว่าคณะทัวร์ของเราจะขายทัวร์ไปที่ไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฉะนั้นความสวยงามหรือการตกแต่งมันควรต้องมีนอกจากการแค่ติดภาพเฉยๆนั่นเองแต่ถามว่าถ้ารวมกับการนำเสนอแล้วผ่านไหมผ่านนะครับแต่อาจจะอยู่ในคะแนนปานกลางหรือค่อนมาทางผ่านพอดีอะไรประมาณนี้โอเคนะครับเอาใบงานมาให้อาจารย์เซ็นชื่อแล้วก็ถ่ายภาพเป็นหลักฐานส่งในคลาสรูม